รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ที่ฉันอยู่หน้าร้านแห่งนี้เลยค่ะคาเฟ่ลาซีแรนชื่อที่เรียกยากเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่านางเงือกใช่ไหมล่ะคะอือหือวันนี้สอนภาษาฝรั่งเศสคุณผู้ชมด้วยร้านแห่งนี้เหมือนกับร้านคาเฟ่ทั่วไปค่ะแต่สิ่งที่แตกต่างนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของ story เจ้าของร้านค่ะที่สรรหาแรงบันดาลใจจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนจนออกมาเปิดทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ไปสรรหาความชอบจนกลายมาเป็นนี่เลยค่ะขนมอบสไตล์ฝรั่งเศสที่ชวนหลงไหลแล้วก็ชวนให้เข้าไปชิม พร้อมแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ติดตามได้ในรายการปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ค่ะ
ด้อมด้อมมองมองอยู่หน้าร้านแวบหนึ่งก็รู้สึกถึงความ relax สุดๆ แต่พอเปิดประตูเข้ามาดูภายในเท่านั้น ดิฉันก็แอบหลงรักบรรยากาศการตกแต่งร้าน และรูปร่างหน้าตาของเจ้าขนมอบในตู้โชว์ ที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมๆของกาแฟ ที่ลอยตลบอบอวนเคล้ากับจังหวะดนตรี จนทำให้ดิฉันเนี่ยเคลิบเคลิ้มในบรรยากาศมวลรวมของร้านคาเฟ่แห่งนี้เสียเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม สำหรับร้านคาเฟ่ลาซีแรนแห่งนี้เป็นอาคารพาณิชย์ ด้านหน้าชั้นล่างแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสไว้รับออเดอร์ และเอาไว้จัดเตรียมกาแฟ ซึ่งข้างๆก็จะมีครัวเล็กๆ เอาไว้ตระเตรียมขนม เพื่อเสิร์ฟความสดใหม่ส่งตรงถึงมือลูกค้าได้อย่างรวดเร็วทันใจนั่นเองค่ะ โดยคุณลูกค้าสามารถเลือกที่นั่งรับประทานขนมและเครื่องดื่มได้ในบริเวณชั้นล่างแห่งนี้ แต่ถ้าต้องการความเป็นสัดส่วนมากๆ ก็สามารถขึ้นไปใช้บริการที่โซนด้านบนซึ่งเป็นชั้นลอย เพื่อนั่งทำงานเงียบๆ หลีกหนีความวุ่นวาย หรือจะเลือกเป็น Meeting Room หรือจะเป็น Co-working Space ก็เลือกได้ตามความต้องการอีกด้วยค่ะ สำหรับการตกแต่งร้านก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการใช้หินอ่อนในยุค เก้าสิบ ซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของร้าน และเป็นสไตล์ที่ลงตัวที่สุดกับการเลือกใช้โทนสีขาวของที่ร้านนั่นเองค่ะ สำหรับขนมอบที่ทางร้านจัดเตรียมเอาไว้บริการลูกค้านั้น เป็นความชอบและสไตล์ส่วนตัวของเจ้าของร้าน เนื่องจากในสมัยเป็นพนักงานประจำ ก็มักจะใช้เวลาว่างในการออกไปนั่งทำงานตามคาเฟ่ ตามร้านกาแฟในหลาย ๆ แห่ง ทั้งในและก็ต่างประเทศ และสุดท้ายค่ะ แรงบันดาลใจที่ได้มานั้น ก็ได้มาจากร้านที่ตนเองหลงรัก ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ชิคๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ และนี่คือคุณกั้งนะคะ เจ้าของร้านคาเฟ่ลาซีแรนแห่งนี้ ผู้ที่ตามหาแรงบันดาลใจในการทำสิ่งที่ใช่ ตามไฟแห่งความฝัน แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้มาง่ายดายเหมือนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราจะไปรู้จักกับเจ้าของร้านสุดหล่อคนเก่งคนนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมวสุวราชิตนะครับหรือว่าเชฟกั้งนะครับที่รู้จักกัน ก็ ถ้าเรามาเล่าเรื่องการศึกษาเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างหลากหลายมาก อย่างปริญญาตรีเนี่ยกั้งจบที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค นะครับที่ทุกคนรู้จักกัน ในคณะ Risk Management and Industrial Services นะครับก็จะเป็น คณะที่สอนเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข Finance คล้ายๆ Finance นะครับแล้วก็ เอกที่เรียนมาก็จะเป็น Life Insurance หรือประกันชีวิตนะครับพอหลังจบจาก เอ แบค เราก็ไปต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะครับที่เมืองซิดนีย์ ในสายที่เรียนเนี่ยเป็น Master of Business in Marketing ก็คือเป็นเอก Marketing นะครับปริญญาโทมหาวิทยาลัย University Technology Sydney ครับ ล่าสุดหลังจากที่ ออกมาเป็นเชฟนะครับ ก็เรียนที่โรงเรียนประกอบอาหารเลอคอร์ดองเบลอดุสิตประเทศไทย ครับใน สาย เราเรียกว่า Superior Diploma Patisserie นะครับก็คือได้ใบประกาศที่คล้ายๆกับปริญญาของเชฟขนมหวาน ตอนนี้ก็ แต่สถานะตอนนี้ก็คือเป็นทั้งเชฟขนมหวานแล้วก็เป็นเจ้าของร้านคาเฟ่ลาซีแลนด์ คาเฟ่ลาซีแรนเนี่ย จริงๆก็คือ ภาษาฝรั่งเศสก็คือแปลว่านางเงือกนะครับ ก็คือเป็นคาเฟ่ที่มีธีมของนางเงือก เราคิดว่าหนึ่งเราอยู่ในเขาเรียกว่าถิ่นที่มีนางเงือกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อาจจะเพิ่มพลังในการทำงานให้เราได้ แล้วเราก็เคารพนะครับสองก็คือเรา ส่วนตัวนะเราคิดว่าคนแบบท้องถิ่นของเราเนี่ย เราก็มีความเป็นเงือกอยู่หมายถึงว่าเราสามารถที่จะปรับตัวไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆเราคิดว่าเราแบบทำได้ทุกอย่างชื่อเนี่ยมันเป็นภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าหลักๆที่เราขายเนี่ยเป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็จะมีขนมยุโรปตัวอื่นแซมด้วยนิดหน่อยเช่นโดนัทที่เป็น แบบอิตาเลียนนะครับ จริงๆ เราตัวเราเป็นคนชอบไปคาเฟ่อยู่แล้วนะครับคือในสายงานเก่าเนี่ยก็จะเป็นงานที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา แล้วก็ ทำ ทำ present ประชุมเยอะมากครับบางวันเราทำงานที่ออฟฟิศไม่ได้หรือเราทำงานไม่เสร็จเราเอากลับมาทำต่อที่คาเฟ่คือเรา เราชอบธุรกิจเนี้ยเพราะว่าเราคิดว่าเออ มันเป็นที่ชุบชีวิตให้คนนะครับจากแบบเราหมดแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเหงาเรานั่งทำงานที่บ้านคนเดียวเราทำไม่ได้ ลองมาคาเฟ่เราเจอคนเราเจอบาริสต้าเราทานกาแฟ นะครับเรานั่งทำงานต่อได้จนงานเราเสร็จ ก่อนที่จะเปิดเนี่ยไปดูมาหลายคาเฟ่มากนะครับในหลายประเทศแล้วก็ชอบมากที่สุดคงเป็นเกาหลีเพราะว่าเขามีการแข่งขันที่แบบ รุนแรงมาก อาชีพเดิมนะครับผมเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นเซลล์นะครับเราคิดเรียกสายงานนี้ว่า key account ก็คือจะเป็นคนที่ติดต่อกับ ลูกค้ารายใหญ่ของตัวแทนจำหน่ายนะครับ เช่นพวกที่เป็นห้างใหญ่ๆนะครับถัดมาจากการเป็นเซลล์เนี่ยก็คือมาเป็น marketing marketing เนี่ยจะเป็นงานในสายการวางแผนนะครับ ในแต่ในทางของตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เราจะแปล marketing ในอีกแบบหนึ่ง ก็คือเราเหมือนเป็นตัวแทนของเจ้าของสินค้าในประเทศไทย ยกตัวอย่างว่าถ้าคุณ มีสินค้าแต่คุณอยู่ที่ประเทศอเมริกาอยากเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยทำยังไง มาหาเรานะครับถ้าพูดถึงความสำเร็จระหว่างทำงานเนี่ย เราคิดว่าเราสำเร็จระดับหนึ่งทั้งส่วนตัว นะครับแล้วก็เรื่อง ประโยชน์ที่ได้จากงาน ถ้าส่วนตัวเนี่ยถ้าเราย้อนดู career path ของเราเนี่ยก็มีการเติบโตนะครับตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อแม้กระทั่งว่าอ่ะทุกวันนี้ เราไม่ได้อยู่ในสายงานนั้นแล้ว แต่ก็ยังมีคนโทรมาติดต่อไปทำงานในสายงานเดิมนะครับซึ่งเราก็ต้องอธิบายเข้าไปว่าแบบเออเรามาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะ อะไรเงี้ยเราคงไม่ได้กลับไปอีก เหนื่อยกายแต่สบายใจนะครับเพราะว่าไม่ต้องที่จะแบบทำงานด้วย เขาเรียกว่า direction ของคนอื่น เรามี direction ของตัวเอง มันก็จะสบายเป็นเพราะเรามีประสบการณ์จากการทำงานบริษัทแต่ว่าถ้าเราไม่มีมันก็อาจจะยากเหมือนกันอันนี้เราเคลียร์ว่าอ่ะ การทำแบรนด์หนึ่งแบรนด์ต้องมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันยาก แต่อย่างหนึ่งที่คนมองผู้ประกอบการเนี่ยคนจะคิดว่าเออเราพวกเราสบายแต่จริงๆไม่ใช่หลังฉากเนี่ยเราเหนื่อยกันมากนะครับทุกคนจะดูแต่โซเชียลของเราขนมที่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย กว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวพนักงานทุกคนต้องทำงานกันหนักนะครับให้มันออกมาเป็นแค่ขนมภาพหนึ่งภาพหรือบริการที่ลูกค้าพอใจหนึ่งครั้ง เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือความกดดันนะครับของผู้ประกอบการอีกก็คือเรื่องเอ่อเรื่องเงินเพราะว่าถ้าเทียบกับพนักงานบริษัทไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เอ่อเงินยังเข้าบัญชีทุกสิ้นเดือนเรายังเบาใจได้ว่าแบบอ่ะ เดือนหน้าเรายังมีเงินที่จะใช้จ่ายแต่ว่าอย่างผู้ประกอบการแบบเราผมยกตัวอย่างว่าอาจเจอวิกฤต โควิด สิบเก้า เนาะอย่างปีนี้ที่เราเจอกัน มันก็ทำให้เออเราต้องพยายามหนักขึ้นเพื่อที่จะให้เงินได้เงินเท่าเดิมนะครับรวมถึงการแข่งขันที่มากขึ้น อย่างธุรกิจคาเฟ่ก็เป็นธุรกิจที่แข่งขันกันค่อนข้างรุนแรง เราก็ต้องคิดตลอดเวลาว่าเออเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากการแข่งขันให้ได้
ถึงแม้ว่าคุณกั้งเจ้าของร้านคาเฟ่ราซีแรนแห่งนี้ จะไม่ได้เรียนจบมาในสายอาหาร แต่ด้วยความตั้งใจจริงที่ต้องการจะทำร้านคาเฟ่เล็กๆ ให้กลายเป็นที่รวมตัวของคนรักกาแฟและขนมอบ จึงได้ลงทุนสร้างทักษะให้ตนเอง โดยเลือกที่จะไปศึกษาหาความรู้ เรียนเพิ่มเติมด้านการทำขนมจากสถาบันชื่อดังหลายแห่ง เพื่อให้เกิดเป็นทักษะพื้นฐาน และเก็บชั่วโมงบินเพื่อให้เกิดความชำนาญ ซึ่งณทุกวันนี้ทุกอย่างก็ลงตัวแล้ว และการันตีได้ว่า ร้านเล็กๆแห่งนี้มักจะมีลูกค้าแวะเวียนมานั่งรับประทาน ทั้งขนมและเครื่องดื่มกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยทุกอย่างไม่ใช่กระแสแฟชั่นอย่างที่เห็นจนชินตา แต่ทุกคนที่เดินเข้ามาณที่แห่งนี้ มักจะติดใจในรสชาติ และการให้บริการของทางร้านนั่นเองค่ะ แม้เดินวนเวียนถ่ายรูปอยู่นานละ งั้นดิฉันไม่รอช้า ขอสั่งขนมและกาแฟเอาไว้ชิมก่อนจะไปเจอเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ จะได้คุยกันอย่างเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือบรรยากาศภายในร้านคาเฟ่ราซีแรนนะคะโอ้ย stress เสียงผิดหรือเปล่าคะจริงๆต้องอ่านว่ายังไงคะเนี่ย
อ่าลาซีแรนครับ
ลาซีแรนนะคะลอลิงก่อน
ครับผมละอ้าว ล
ลาซีแรน
ลาซีแรนครับ
อ่าเป็นภาษาฝรั่งเศส
เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะแต่ว่าเฟิร์นเห็นโพสต์อยู่ในโซเชียลบ่อยๆจะเรียกชื่อเล่นร้านตัวเองว่าร้านเงือก
ใช่ครับ
น่ารักมากเข้ากับเมืองสงขลาด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
บรรยากาศในร้านบริเวณโซนด้านล่างเนี่ยลูกค้าเข้ามานี่ดูเป็นเกาหลีเกาหลีเป็นสไตล์แบบไหนระบุได้ไหมคะเนี่ยการตกแต่ง่ร้าน
ใช่ เอ อ ถ้าหลักๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบหินขัดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเป็นเด็กยุคเก้าเราเรียกเด็กเราเรียกตัวเองว่าเด็กยุคเก้าสิบแล้วกัน
ค่ะ
เราจะเห็นหินขัดนะครับตามตึกอาคารบ้านเรือนนะครับหรือเฟอร์นิเจอร์อ่ายกตัวอย่างถ้าทุกคนเคยเห็นก็เป็น่โต๊ะเก้าอี้หินขัดที่มีตารางหมากรุกหมากฮอสนะครับ
อืม สัก ใช เออในสมัยนั้นเนาะก็คือนั่งชาดื่มชาไปด้วยแล้วก็
ใช่ ใช่
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็จะเล่นหมากรุกไปด้วยอย่างนี้
ใช่ครับก็คืออ่า เมื่อไหร่ที่เราเห็นหินขัดเนี่ยเราจะรู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็นึกถึงวันที่เราเป็นเด็ก
อืม อืม
วันที่อ่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับมันเป็นความทรงจำที่ดี
อืม ใช่ก็เหมือนนั่งอยู่บ้านตัวเองก็จะมีอ่าเก้าอี้หินขัดยาวเลยค่ะในริมอ่าฝั่งนี้นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้นั่ง
ครับใช่ครับ
แล้วก็บริเวณโซนด้านหน้าก็จะเป็นโซน ที่เอาไว้ service ลูกค้า
ครับใช่ครับ
แล้วก็พอเข้ามาอีกสิ่งหนึ่งที่สะดุดหูนั่นคือเสียงเพลงเกาหลี
ใช่ครับ
ทั้งวันเลยอันนี้ทำไมเราถึงใช้เป็นเพลงเกาหลีอะคะ
ครับ เอ่อจริงๆเนี่ยถ้าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่รับวัฒนธรรมของเกาหลีมาค่อนข้างเยอะ
เป็นติ่งเกาหลีไหมคะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นติ่ง
ไม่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 ได้เป็น
แต่ว่าชอบวัฒนธรรมเขา
ใช่ครับคือ ด้วยความเป็นเกาหลีเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาไม่มีตัวตนเขาไม่ได้ยึดติดเพราะฉะนั้นศิลปะในเกาหลีเนี่ยจะเติบโตเร็วแล้วก็แข่งขันกันรุนแรงมาก
อ
นะครับเพืราะว่าเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเขาไม่มีรากเหง้า
ม อืม
คือเขาต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่แบบ จะอยู่ในตลาดเพื่อที่จะชนะคนอื่นนะครับ
เขาไม่ได้เป็นแก้วแต่เขาเป็นน้ำปรับตัวตามภาชนะได้ทุกอย่าง
ครับ
ขนมที่ร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์เกาหลีด้วยไหมคะ
เอ่อมีหลักๆที่ร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์ยุโรปนะครับก็จะเป็นเอ่อ
อืม
ตัวหลักจะเป็นพวกขนมคลาสสิกของฝรั่งเศสนะครับจะเป็นพวกชู
ค่ะ
เอแคลร์นะครับแล้วก็จะมีขนมยุโรปมาแซมบ้าง ก็จะเป็นเอ่อโดนัทนะครับอิตาเลียนโดนัท
เช่น
ที่มีสองไส้
อืม
ส่วนถ้าเกาหลีในร้านเนี่ยคือมาการองนะครับมาการองที่จะเป็นไส้แบบ
ค่ะ
ไส้ใหญ่ๆนะครับ
อืมฟูฟ
ไสู้ฟูๆใหญ่ๆอ่าอันนั้นเราจะทำเป็นแบบ
อ่า
สไตล์เกาหลี
อันนี้ชอบส่วนตัวไหมคะที่จะเอา
อันนี้
ของเกาหลีมาอยู่ในขนมทั้งตู้ที่เป็นสไตล์ยุโรปหมดเลย
ก็ อ่าเราเรียกว่าผสมกันให้มันลงตัวดีกว่านะครับเพราะว่าเอ่อด้วยความเป็น
ผสมผสานอืม
ยุโรปจ๋า บางทีเนี่ยเอ่อคนไทย หรือคนเอเชีย เราอาจจะแบบเข้าไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยเราปรับให้มันมีความเอเชีย
ค่ะ อืม
เข้ามา อีกอย่างหนึ่งก็คือถึงตัวขนมเนี่ยจะเป็น ขนมคลาสสิกฝรั่งเศสแต่เราพยายามดึงรส
อืม
ที่แบบอย่างผมยกตัวอย่างนะครับอย่างขนมยุโรปเนี่ยรสจะค่อนข้างจัด
ค่ะ
ถ้าเปรี้ยวจะเปรี้ยวกระโดดไปเลยหวานหวานไปเลยแต่เรา
เปรี้ยวไปเลยค่ะ อืมซึ่งสไตล์ของคนไทยใช่ไหมแบบนั้น
เออผมคิดว่ายากที่จะเข้าถึงเราก็เลยพยายามปรับให้ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมนะครับเพื่อที่จะได้ทานง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ในราคาที่สมเหตุสมผล
มีอยู่กี่ชนิดคะณปัจจุบัน
อ่าปัจจุบันมีอยู่เจ็ดชนิดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี เอ่อ เอแคลร์
ค่ะ
นะครับหนึ่ง
เอแคลร์เหมือนบ้านเราไส้แบบคัสตาร์ด
คือ
เฟิร์นเข้าใจผิดเหรอ
ใช่ คือแต่ว่าคุณเฟิร์นไม่แปลกนะเพราะว่าคนอีกประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเอเชียเนี่ย
เกือบทั้งประเทศเข้าใจผิด
ทั้งทวีปเลย
ทั้งทวีปเลยเหรอคะ
ทั้งทวีปครับ
แล้วจริงๆมันเป็นยังไงอะเอแคลร์
เอแคลร์เนี่ยจริงๆจะเป็นชูตัวยาว
อืม
นะครับ จะเป็นแป้งเดียวกันแหละ
แป้งเดียวกันแป้งชู
ใช่แต่เอแคลร์ในความเข้าใจของบ้านเราฝรั่งเรียกว่าชู
ค่ะ
จะเป็นลูกกลมๆครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ แล้วก็ของเราเนี่ยจะมาบีบไส้จิ๊บเข้าไปก็เรียกว่าเอแคลร์แต่ไม่ใช่เข้าใจผิดค่ะถ้าเกิดว่าเป็นพื้นเดิมของฝรั่งเศสเนี่ยก็คือแป้งเดียวกันแต่ว่าลักษณะ
ครับผม ไม่ใช่ใช่ครับ รูปร่าง
รูปร่างเขาจะยาวแล้วก็มีเฟอร์ได้ชิมละ
ครับใช่ครับ ครับผม
มีความ เปรี้ยวของเลมอนกลิ่นด้วย
ครับ ก็
หอมหวานมากเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับคือ
อืม
signature เราก็เป็นเลมอนทาร์ตเอแคลร์นะครับ
อืม นี่คือสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นทำมาสุดท้ายเนี่ยกับการมาเปิดร้านมีธุรกิจของตัวเองเหนื่อยมากกว่าเดิมทำทุกอย่างด้วยตัวเองวันนี้ประเมินชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองเลือกยังไงบ้างคะ
เอ่อปีนี้เป็นปีที่ยากนะครับถ้าสมมติในทางตัวเลขเพราะว่า มันมี วิกฤตมันไม่เหมือนปีอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้าในความรู้สึก เราค่อนข้างพอใจ ก็จะมี point เช่นหนึ่ง อ่ะเรา เราถือว่าเป็นเชฟมือใหม่ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับเชฟท่านอื่นๆนะครับคือเรานับถือเชฟทุกท่าน
ค่ะ
เนาะ เรามาเป็นเชฟได้ไม่ถึงปี นะครับใหม่ในสายงานมากๆเราถือว่ามีคนชอบขนมเรานะครับอยู่กลุ่มหนึ่งเราก็ดีใจละ เนาะ แล้วก็ ระบบการทำงานของเราค่อนข้างลงตัวเราใช้พนักงานน้อยนะครับแล้วก็พนักงานของเราค่อนข้างคล่องแคล่ว
ค่ะ
นะครับบริการลูกค้าได้ตามที่แบบ เป้าหมายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือการที่เราสามารถ เขาเรียกว่า balance เรื่อง เรื่อง finance กับเรื่องความสุขในการทำงานนะครับซึ่ง มันมาจาก ความสามารถในการทำงานที่งานออฟฟิศที่เราเคยทำ
ในเชิงระบบ
ถูกต้องในเชิงระบบการที่ใช้
ค่ะ
การที่ใช้คนน้อยใช้ระบบจัดการนะครับใช้ การจัดซื้อออนไลน์
อืม
การ ใช้เครื่องจักรต่างๆนะครับมันทำให้แบบ เราสามารถลด operation cost แล้วก็ ขนมที่ขายถึงมือลูกค้าเนี่ย คุณภาพ ดี แต่อยู่ในราคาที่ไม่สูงเกินไป
นี่แหละค่ะคือบรรยากาศและก็ไม่ใช่แค่บรรยากาศที่สื่อสารไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะนี่ยังเป็นความรู้สึกจากใจของเจ้าของร้านที่ต้องการจะเป็นเพื่อนกับลูกค้าทุกคนรับรู้ทุกสิ่งจัดการทุกอย่างด้วยเชิงระบบนี่แหละค่ะคือความยั่งยืนสำหรับการทำธุรกิจณวันนี้นะคะ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยครับแล้วก็บรรยากาศดี ก็คือเหมือนเวลาเราสั่งกาแฟแบบแบบนี้ก็คือ ได้ตามใจที่ที่เราต้องการอ่ะ ใช่ไหม
เรื่องมากได้เรื่องมากได้
ใช่เริ่มมามาตั้งแต่ร้านเปิดแรกๆอะค่ะก็เข้ามาก็ บรรยากาศแนวขาวๆเนาะนั่งก็สบายดีเงี้ยค่ะนี่เพลงเกาหลีตลอดทุกครั้งที่มาเลยด้วยซ้ำใช่เห็นตั้งแต่แบบ
เล็งมาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าร้านโค้ง
ใช่ตอนแรกไม่รู้ชื่อก็แบบบอกเพื่อนว่าร้านที่โค้งๆขาวๆอ่ะไว้มาลองกินกันอะไรเงี้ยค่ะ พอมาปั๊บก็ก็โอเครสชาติกาแฟดีแล้วก็พนักงานก็แนะนำค่อนข้างดีแถมมาสักสองสามครั้งเขาก็จำชื่อได้แล้วก็แทบจะไม่ต้องสั่งแล้วว่าเราจะกินอะไรอย่างเมื่อกี้เพื่อนสั่งผิดเขายังรู้เลยว่าเราไม่ได้กินอันนี้แต่ว่าเขาก็จำได้ ค่ะ
เออชอบกลิ่นเวลาเขา bake อะค่ะกลิ่นมันลอยออกไปหอมดีแล้วขนมก็อร่อย ไม่หวานมากไม่อะไรแล้วแบบเนยครีมใช้แบบของดีคือต้องชิมแล้วก็จะรู้เลย
และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในบริการและเดินเข้ามาใช้บริการซ้ำ นั่นก็คือความซื่อสัตย์และก็ความรับผิดชอบ ทั้งในตัวของรสชาติขนมและความปลอดภัยของอาหารในทุกๆคำที่ลูกค้ารับประทานเข้าไปนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวให้คุณกั้งฝากร้านนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะแวะเวียนมา ชิมขนม ชิมกาแฟแล้วก็มาคุยกับคุณกั้งค่ะว่ามายังไงบ้าง
ร้านคาเฟ่ลาซีแรนนะครับจะอยู่ เยื้องกับธนาคาร ที เอ็ม บี นะครับสาขาจุติอนุสรณ์นะครับ
ค่ะ
ก็ จะเป็นร้านคาเฟ่สีขาวๆเล็กๆนะครับ มีสองชั้นเนาะสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปทานขนมทานกาแฟเช็คอินนะครับมากับเพื่อนเนาะ
ค่ะ
เรายังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าเราเป็นขนมทางเลือก
ค่ะ
ที่จะเสนอ ทั้งขนมที่มีหน้าตาที่คุณสามารถถ่ายรูปเอาไปลงได้อย่างภูมิใจนะครับ
ค่ะ
ในรสชาติที่โอเค ราคาที่จับต้องได้เนาะแล้วก็ถือว่าใครที่มาที่ร้าน มาเสพศิลปะนะครับ
ค่ะ
ทั้งในรูปแบบขนม การแต่งร้านนะครับดนตรีนะครับ รวมไปถึง อา อาจจะสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับต้นไม้ธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากช่วง
อืม
โควิด สิบเก้า นะครับว่าแบบอ่ะ
ค่ะ
ในเวลาที่หลายๆคนเนี่ยทุกข์ใจที่สุดหรือเราเองก็ตาม ธรรมชาติช่วยเราได้ นะครับ
ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของความเป็นตัวตนทั้งสไตล์ร้านแล้วก็สไตล์ของเจ้าของร้านค่ะ ยังไงแวะมาคุยกับคุณก้างได้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาพูดคุยและสื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห น่ารักทีเดียวค่ะ คาเฟ่ที่เรียบหรูดูแพงและที่สำคัญคือสิ่งที่ เรียกว่าเป็นหัวใจและหลักคิดในการทำธุรกิจของผู้ชายคนนี้ จากมนุษย์เงินเดือนออกมาตกผลึก เป็นร้านเล็กๆ มีพื้นที่ทำงาน มีสไตล์เป็นของตัวเองที่ชัดเจน เห็นแล้วก็ทึ่ง หลายคนอาจจะนำแรงบันดาลใจตรงนี้ไปสานต่อใฝ่ฝันของตัวเองก็ได้นะคะ วันหลังถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสามารถมีโอกาสแวะมาที่หาดใหญ่แห่งนี้นะคะ บริเวณแถวๆถนนเส้นจุติ แล้วก็แวะมาที่นี่กันได้ ร้านคาเฟ่ลาซีแรน วันนี้ดิฉันนำร่องปักหมุดไว้แล้ว ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดที่ไหน ติดตามได้ในรายการปักหมุดปักษ์ใต้ วันนี้ดิฉันพร้อมกับทีมงาน เอ็น บี ที สงขลาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ